ต่อไปค่ะสำหรับเกาะใหม่ ที่จะข้ามไปใช่ไหม อันนี้เราจะต้องปลดล็อกนะคะ เกาะข้างเนี้ยให้มันได้ ทุกพื้นที่ก่อนมันถึงจะข้ามไปได้ แต่ถามว่าเราสามารถไปขุดต้นไม้ สมมุติเรามีตังค์เยอะเราแบบอยากถอนอะไรพวกเนี้ยไปก่อนแบบเคลียร์ไว้ก่อน จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเวลาที่เราย้ายเกาะไป พวกเนี้ยถอนได้หมดเลยนะ อันนี้ก็สามารถกดได้เลยปุ๊บ เนี่ยอยากไปทับเกาะล่วงหน้าให้มันสะอาดสะอาดก็กดได้นะคะ แล้วก็พวกกรงมังกรสามารถลบได้นะคะ อันนี้ไม่จำเป็นต้องซื้อนะทุกคนทรายเคยมีคลิปแล้วนะ อันนี้ก็ ลบได้นะจ๊ะ แต่ถ้าใครอยากซื้อก็กดด้วยเพชรหรือว่ากดด้วย ราคาทั่วไป ซึ่งจริงๆตรงนี้ก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ แต่ถ้าใครอยากได้แบบ เอ่อระดับ very rare ระดับ L เนี่ย อย่างเช่นตัวเนี้ยมันก็น่าสนใจไง คนที่เริ่มเล่นอะตัว L อะหายาก อาจจะแบบสนใจตัวนี้ก็ลองซื้อดูแล้วกัน ก็ลองเวทดูนะคะว่ามันโอเคไหม แต่อย่างที่